สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระนางพญานะครับผม วัดรัตนชัยปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ พิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ พิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ นะเป็นพระที่พิธีใหญ่นะครับปัจจุบันนะครับนิยมเล่นหากันเนื่องจากว่ามีหลวงพ่อกวย เสกซึ่งรุ่นนี้ทางศิษย์ของหลวงพ่อกวยนับถือเป็นนับเข้าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อกวยเสกนอกวัดนะครับ ก็เลยมีการเล่นหากันเยอะ นะครับ ประวัติการสร้างเนี่ยนายเนียมรุ่มนะฮะ นายเรียนนุ่มดีนะฮะนายเรียนนุ่มนุ่มดีเนี่ย นะครับอดีตผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับก็ไปกราบหลวงปู่ดู่นะครับเนื่องจากว่าท่านใกล้เกษียณ นะครับก็อยากได้เงินจำนวนก้อนหนึ่งนะครับไปบูรณะวัดแถวบ้าน นะครับ ชื่อว่าวัดเขาใหญ่นะฮะ ที่อำเภอเดิมบางนะครับสุพรรณนะฮะ ก็ไปกราบหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่ก็อนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ลิสต์รายชื่อของพระเกจิที่ทำพิธีเสกใหญ่ นะไล่มาเรื่อยก็ตั้งแต่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลสุดยอดพระเกจิยุคนั้นเลยนะครับหลวงพ่อใหญ่วัดสแก นะครับหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์นะครับโกกธนูหลวงพ่อออดนะครับวัดบ้านช้าง นะครับหลวงพ่อเสงหลวงพ่อเสงวัดไกลมิตร นะครับ องค์สำคัญที่ปัจจุบันเราเล่นหากันเยอะก็เป็นหลวงพ่อกวยวัดโกสิตาราม นะครับหลวงพ่อไว วัดบางซ้าย หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง นะพระราชสุวรรณโสพล วัดพนัญเชิง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติ นะครับ หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์ แล้วก็มีหลวงพ่อ หลวงปู่ศรีตอนแรกท่านนิมนต์หลวงปู่ศรีนะครับแล้วก็รุ่นนี้เขาจะเอาผงให้หลวงปู่ศรีเสกก่อน คือก่อนจะกดพิมพ์เนี่ยเขาจะเอาผงนะครับไปให้พระเกจิเสก ในพิธีเนี่ยก็ นะครับหลวงปู่ศรีท่านไม่ได้มานะครับให้หลวงพ่อสมบูรณ์มานะครับเพราะว่าแกท่านอายุมากนะไม่ไหว ตอนนี้ก็เป็นร้อยปีแล้ว ท่านอายุมากไม่ไหวมาไม่ไหวแต่ปรากฏว่าตอนพุทธาภิเษกก็ก็จัดเตรียมอาสนะให้ท่านนะฮะให้หลวงปู่ศรีปรากฏว่าก็จะมีเห็น มันมันดึกๆแล้วนะก็เห็นคนคนมีคนเห็นหลวงปู่ศรีมานั่งตรงอาสนะก็เป็นเรื่องเก่าโจทย์คันกันนะ กล่าวขวัญกันนะนะว่าจริงไม่จริงก็ว่ากันเป็นอีกทีนะ นะครับก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก นะ พอเตรียมมันเสร็จ นะครับ พ่อกวยก็บอกว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากก็มีคนออกไปลองยิงนะยิงไม่ออกนะครับผมรุ่นเนี่ยยิงไม่ออก นะครับ นะครับไปลองยิงก็ยิงไม่ออก แล้วก็ หลวงพ่อกวยท่านก็เล่าถึงกับพิธีหารนะครับของพระอาจารย์แต่ที่มาเสกก็คือ นะครับ พระวัดกลางนะครับหมายถึงหลวงพ่อนอนะครับมีคุณวิเศษด้านมหาอุปเลิศ ทัดพระวัดบ้านช้างหมายถึงอาจารย์ออด อาจารย์อ่อนนะฮะหลวงพ่ออ่อนเนี่ยมีความเข้มแข็งทางคงกระพันชาตรีเวลาปลุกเสกตัวเถาะจะหลุดลอยออกมาจากปากพระวัดโบกลพบุรีหมายถึงหลวงพ่อพิงค์มีดีทางแคล้วคลาดกำลังภัยเป็นอย่างยิ่ง พระชุดนี้เมื่อเสกเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปนะครับอยู่ในกุฏิหลวงปู่ดูอีกนะครับเป็นเดือนนะครับเดือนสองเดือน นะครับ ฉะนั้นครบนะฮะรุ่นนี้เสกกันครบ นะ พิธีใหญ่มากก็เลยเล่นหากัน นะครับ นี่นี่เป็นด้านหลังองค์นี้เลี่ยมมาเสร็จสับนะครับพร้อมใช้เลย วัดรัตนชัยนะครับ อาจจะกดผิดนอนหนูนอตอเต่าอะไรนะก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ เสกในพิธีเลยนะครับผม ปัจจุบันวัดรัตนชัยเนี่ย นะครับวัดจีนเนี่ย ก็มีทำจตุรพิธพรชัยพิธีจตุรพิธพรชัยหรือปัจจุบันถึงจตุรพิธพรชัยสามนะถ้าผมจำไม่ผิด คนหากันเยอะนะครับขนาดสามนี่ก็ยังเล่นกันแพงนะครับ เพราะว่า วัดจีนเนี่ยก็จัดพิธีใหญ่นิมนต์แต่ละเกจิมาเนี่ยดังๆนะครับ แต่ว่าจตุรพิธพรชัยองค์รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งคนจะหากันเยอะ นะครับหากันเยอะ นะครับ หน้าห้อยบูชานะครับ นะครับ นะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อกวยปัจจุบันจะมีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็พระหลวงปู่โต๊ะก็แพงนะครับหลวงปู่โต๊ะก็มาเสกพิธีนี้ นะครับพระหลวงปู่โต๊ะก็แพงนะครับ ล่อทีหลายหมื่นพระแต่ว่าของวัดจีนเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับแล้วก็ครบเลยนะครับพิธีเสกรวมแล้วก็ มีอภินิหารเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่บอก นะครับ หลวงปู่ดู่ก็เสกอีกรอบหนึ่งครบเลยนะ สามองค์หลวงปู่ดู่หลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงปู่โต๊ะนะครับปัจจุบันนะครับเกจิทั้งสามองค์นี้ก็ราคาวัตถุมงคลค่อนข้างแพง นะครับก็ยังหาราคาขนาดนี้ได้ถูกๆกว่านี้ราคาไม่แพงเท่ากับ ที่ออกโดยวัดเองก็จะนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับซึ่งรุ่นนี้หลวงพ่อกวยท่านก็ นะครับ นะครับ ทางศิษย์หลวงพ่อกวยก็ยอมรับเลยนะเข้าไปอยู่ใน เรื่องของระบบของวัดโฆสิตารามนะครับ รายการนี้นะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ